แม่ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
แกทำอย่างนี้กับลูกไม่ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย กลับบ้าน ไป ไปโอ้ จับกูทำไม จับ ไป
ปัญหาจากผู้ป่วยจิตเวช1คน ก่อให้เกิดความทุกข์ระทมใจของคนอีกหลายๆคน พระราชบัญญัติสุขภาพจิต พุทธศักราช 2551 เยียวยาผู้ป่วยทางจิตและทุกชีวิตรอบข้าง
หนูชื่อน้องสแตมค่ะอายุ4 ขวบ มีวันหนึ่งพ่อจับหนูใส่ตู้หนูหายใจไม่ออกแม่ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
พี่ทำอย่างนี้กับลูกไม่ได้นะ
ทำไมไม่ทำไม่ได้ปล่อยมันดิ
พ่อตีเหมือนกันค่ะแต่หนูหนีทัน มีคนบอกว่าพ่อเป็นบ้าแต่หนูไม่กลัวหรอก ถ้าพ่อหายแล้วต้องให้พ่อกลับมานะ
OSCC คือหน่วยงานที่ดูแลปัญหาวิกฤตอย่างครบวงจร เช่น ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
ชื่อพิมพ์ เป็นภรรยาของพี่โดมค่ะ พี่เขาเข้าโรงพยาบาลมา2-3 ครั้งแล้ว แต่ครั้งล่าสุดนี้พี่โดมเป็นเยอะมาก อารมณ์แกแรงขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ก็โดนเป็นประจำละค่ะ ที่แขน รอยช้ำก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีแผล ที่บริเวณหน้าผาก จริงเหรอคะ ให้ตำรวจช่วยได้จริงเหรอคะ
ผู้ถูกกระทำทุกคนสามารถแจ้งดำเนินคดีผู้กระทำได้ และผู้ถูกกระทำได้ความคุ้มครอง ให้ได้รับการตรวจรักษาและการปรึกษาจากจิตแพทย์ ตามที่กฎหมายได้บัญญัติไว้ ในพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พุทธศักราช 2550
ผู้ที่กระทำความรุนแรงและผู้ที่ได้รับผลจากความรุนแรงนั้น ต้องได้รับการตรวจสภาพจิต และก็หาสาเหตุของการกระทำความรุนแรงนั้นค่ะ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย ผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงเนี่ยก็จะมีภาวะขวัญผวา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของนอนไม่หลับ กลัว แล้วสุดท้ายก็ท้อแท้ชีวิตสิ้นหวัง แล้วก็ในกรณีที่มีเด็กอยู่ในครอบครัวด้วย เด็กก็จะมีผลกระทบเรื่องของพัฒนาการทางด้านจิตใจ ซึ่งอันนี้ต้องรีบช่วยเหลือนะคะ ในสังคมไทยปัญหาที่พบมากคือเรื่องของการดื่มสุรา การเสพสารเสพติด ซึ่งอันนี้พอเสพไปนานๆก็มีผลกระทบทำให้เขาเจ็บป่วย กลายเป็นโรคจิต ซึ่งต้องช่วยเหลือค่ะ
ชื่อประพรจ้ะ ก็เพราะเหล้าหรือยาแท้ๆนะคะลูกถึงเป็นแบบนี้ มันบอกป้าว่าผีเข้า มันก็เอามีดไล่แทง ลูกทั้งคนน่ะนะคะ อยากให้มันหายนะ
ผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวควรได้รับการตรวจประเมินสภาพจิตเพื่อเยียวยาจิตใจ ส่วนผู้กระทำก็ต้องได้รับการตรวจประเมินเช่นเดียวกันเพราะพฤติกรรมรุนแรงที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอาการของความผิดปกติทางจิต
การดำเนินการเพื่อนำผู้ที่กระทำความรุนแรงในครอบครัวไปดำเนินการลงโทษตามกฎหมาย อาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ เพราะผู้ที่กระทำความรุนแรงนั้น อาจจะเป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางจิต ดังนั้นการที่นำเขาเข้าสู่กระบวนการตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาเพื่อแก้ไขปัญหาสาเหตุที่เป็นต้นต่อจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของทั้งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวและพระราชบัญญัติสุขภาพจิต พ.ศ. 2551 ค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พึ่งได้ OSCC แจ้งข้อกล่าวหาต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าโดมทำร้ายร่างกายภรรยา โดมถูกส่งมายังสถานบำบัดรักษาเนื่องจากพูดวกวนอาละวาด
เมื่อพนักงานสอบสวนหรือศาลพบว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยมีภาวะวิกลจริตและไม่สามารถต่อสู้คดีได้ ก็จะส่งให้แพทย์ตรวจสภาพจิตและก็บำบัดรักษานะคะ ซึ่งโรงพยาบาลจิตเวชเมื่อรับตัวไว้แล้ว ก็จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 45 วันนับแต่ที่รับตัวผู้ป่วยไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโดมเป็นยังไงขอนั่งด้วยนะเมื่อคืนนอนหลับได้ไหม หลับได้ดีไหมคะ แล้ววันนี้ทานข้าวยัง ทานแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวทานยานะ
ผู้ป่วยจะได้รับการบำบัดด้วยกลุ่มบำบัดเตรียมความพร้อม
ทุกคน
ให้ผู้ป่วยสามารถให้การกับพนักงานสอบสวนหรือศาลได้
มือกันนะคะเราจะให้ความมั่นใจกับเพื่อนๆและมั่นใจให้ตัวเองมั่นใจตัวเองนะคะอาจจับมือค่ะแล้วบีบมือเพื่อนนะคะให้กำลังใจเราส่งความมั่นใจนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ
ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง
ทุกคนจับมือกันนะคะ แล้วก็ตั้งสมาธินะคะส่งกำลังใจให้เพื่อนนะคะ
หลังจากนั้นจิตแพทย์และทีมสหวิชาชีพจะประชุมร่วมกันเพื่อประเมินความสามารถว่าผู้ป่วยคดีสามารถต่อสู้คดีได้หรือไม่ หากประเมินแล้วว่ายังไม่สามารถต่อสู้คดีได้ ผู้ป่วยจะได้รับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพต่อไปจนกว่าจะต่อสู้คดีได้
จากประวัติความเจ็บป่วยของคนไข้ก็คิดว่าคนไข้น่าจะป่วยจากสารเสพติดอยู่คนเดียวนะคะ แล้วเครียดนะคะ
ปรับเพิ่มแผนการรักษาอะไรอย่างเงี้ย
และเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเขาต่อสู้คดีได้ เราดูจากการที่เขาเข้าใจคำถามที่เราถาม ตอบได้ตรง รู้เรื่องราวเกี่ยวกับคดีของเขาเอง รู้ว่ามีคดีอะไร เหตุเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร และ เขารู้ไหมว่าโทษมันหนักแค่ไหน เขาจะยอมรับหรือเขาจะปฏิเสธ เพราะเหตุผลอะไร เขาต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและพฤติกรรมเขาได้ ที่สำคัญนะคะ ทีมผู้บำบัดรักษาจะต้องบอกสิทธิ์ในการที่เขาจะต้องมีทนาย เพื่อช่วยเหลือเขาทางด้านกฎหมาย เป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ
สุดท้ายเมื่อผู้ป่วยมีความพร้อมก็จะส่งรายงานความเห็นให้หน่วยงานนำส่ง เพื่อนำส่งไปดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
การทำรายงานเพื่อส่งพนักงานสอบสวนหรือศาลนั้น จะต้องใช้แบบผค.1ซึ่งเป็นแบบที่กำหนดโดยคณะกรรมการสุขภาพจิตแห่งชาติค่ะ
ศาลตัดสินให้ผู้กระทำผิดบำบัดรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชจนกว่าจะมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยต่อครอบครัว
สวัสดีค่ะคุณโดม ที่วันนี้เรานัดกันไว้นะที่ทำครอบครัวบำบัดคุณโดมทักทายน้องสแตมหน่อยสิคะ เป็นยังไงบ้างคะสแตมสแตมทักทายคุณพ่อหน่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะ ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคุณโดมนะคะ ก็อาจจะยังกลัวอยู่ก็คงต้องให้เวลากับน้องนิดนึงนะคุณโดมนะ นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่ม ทำครอบครัวบำบัดกันอย่างที่เราได้ คุยกันก่อนหน้านี้ละนะคะคุณโดมรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับ
การเยียวยารักษาจิตใจของคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นผู้ที่กระทำความรุนแรงเอง หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรง จะต้องใช้วิธีการทำครอบครัวบำบัดจะต้องให้เกิดความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
คุณพิมพ์ก็พอเข้าใจนะที่เราคุยกันไว้นะคะ
เข้าใจค่ะ
วันนี้เราก็คุยกันพอสมควรแล้วนะคะนี้เรายังมีครั้งต่อๆไปอีกที่หมอคงจะนัดอีกทีหนึ่งนะคะ
ก่อนที่จะจำหน่ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับไปอยู่ที่บ้านนั้นผู้บำบัดรักษาจะต้องประเมินความเสี่ยงของพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง
หนูหายกลัวคุณพ่อยังลูก
หายแล้วค่ะ
อ๋อ
สแตม
อะไร
นี่ พ่อให้นะ
ดีใจไหม ดีใจเปล่า
ศาลสามารถใช้คำสั่งบังคับรักษา ผู้ที่กระทำความรุนแรงในครอบครัวซึ่งอาจจะมีความผิดปกติทางจิต ในการบำบัดรักษานั้น เราเน้นเรื่องการเยียวยาสมานฉันท์ในครอบครัวและป้องกันความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นครั้งต่อไปค่ะ
ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา
อยู่ตาไว้มันแทนน้องคนเดียวนะใครเอาแลกันยังอ่อย แล้วคอยแย่คนแย่กิน กิมจอยกิมจอยสับปะรด
เอ้าสับปะรดมัน
อิบอิบ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ
คุณโดม ทำอะไรอยู่คะ
เช็ดหน้าต่างอยู่ครับ
เช็ดหน้าต่างเนาะทำได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ ใกล้จะได้กลับแล้วดีขึ้นแล้วเนาะ
สังคมควรให้ความสนใจในด้านสุขภาพจิตของเด็กด้วยค่ะ ในครอบครัวที่พ่อแม่มีปัญหาทางด้านจิตใจ ลูกจะได้รับผลกระทบ แล้วก็เป็นบุคคลที่จะต้องรีบช่วยเหลือ รีบป้องกัน ไม่ให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตในภายหลังค่ะ
พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 เป็นกฎหมายที่มุ่งให้ความคุ้มครองแก่เด็ก ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการสงเคราะห์ การคุ้มครองสวัสดิภาพ การพัฒนาและฟื้นฟู ทั้งนี้โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา โอกาส